ถ้ามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของตลาดหุ้นนะครับ หลายท่านก็เห็นเลยครับว่าตลาดหุ้นของเราปีนี้คึกคักนะครับ ตั้งแต่กรกฎาคมต้นมาเนี่ยโอ้โหตลาดขึ้นกันมาน่าดูเลย หลายหลายท่านก็ยังคิดเลยว่าเอ๊ะจะซื้อตอนนี้ทันหรือเปล่าเนี่ยมันจะพอมีโอกาสให้เราไหมในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ ก็คือเซ็ตอาจจะมีขาขึ้นและขึ้นต่อไปจนถึงปลายปี นั่นคือถ้าคิดเชิงบวกนะครับ แต่ก็ตามสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่า เราควรจะศึกษาทั้งกราฟและปัจจัยพื้นฐานให้ดีนะครับ เพราะหุ้นหลายๆตัวตอนนี้อาจจะเป็นขาขึ้นที่ราคาขึ้นเกินปัจจัยพื้นฐานไปแล้ว หรือบางท่านที่รู้เทคนิคเนี่ยหุ้นบางตัวอาจจะขึ้นจนเขาบอกว่ามัน overbought และแพงกันไปแล้วก็มีเหมือนกัน แน่แหละครับ ถ้าเรายังเล่นอยู่ตลาดนี้อยู่เนี่ยเราคงต้องไปใช้หลักการของกราฟแล้วครับมาหาเรื่องของหุ้นตัวไหนที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นบ้าง และพื้นฐานก็บอกว่าเฮ้ยราคายังไม่เกินปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับ มันถึงจะมีสถานการณ์ที่มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ไกลทำนองนั้นนะครับแต่ก็ตามนะครับ บางท่านก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะมันขึ้นมาหลายเดือนแล้วเนี่ยในภาพนี้บางคนอาจจะมีหุ้นอยู่แล้วก็ได้นะครับ ถ้ามีหุ้นอยู่แล้วเนี่ยเราก็มาเรียนรู้กันกับหลักสูตร ผมที่จะสอนพฤศจิกาได้ว่าเอ๊ะมันควรจะขายหรือยัง หรือรอบนี้มันจะจบรอบเมื่อไหร่อย่างไร เพื่อเราจะได้ออกทันทำนองนั้น หรือบางคนเพิ่งซื้อไปไม่นานนี้เอง ถ้าเราออกทันตอนมันจบรอบเนี่ยเท่ากับว่าเราไม่ขาดทุนหรือไม่ติดยอดนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์ถ้าเรามาเรียนด้วยกันเนี่ยเราจะรู้เลยว่าตรงนี้ควรออกแล้วนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้กำไรกลายเป็นขาดทุน หรือเราจะไม่ยอมติดหุ้นเด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าขึ้นต่อก็มีปัญหาหาหุ้น พอจะหาหุ้นได้หุ้นที่พาเซ็ตขึ้นแหละในช่วงปลายปีเนี่ยก็คงจะมีอยู่ถ้าเซ็ตมีขาขึ้นต่อนะครับ แต่ทางกลับกันถ้าเซ็ตเกิดเป็นขาลงในช่วงปลายปีเนี่ยก็หมายความว่ารอบนี้เราต้องออกให้ทัน และเก็บเงินส่วนใหญ่ของเราไว้เพราะเราไม่ถือหุ้นใช่ไหมครับ ไปซื้อต้นปีครับ ถ้าเกิดปีนี้เนี่ยเซ็ตเกิดไหลลงคล้ายกับปลายปีที่แล้วนะครับ ไปรอ ต้นปีหน้าเลย ก็เป็นการซื้อก็เรียกว่าได้ของดีราคาถูกตอนต้นรอบอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งแน่แหละครับ เรารู้วิธีการแล้วว่าเซ็ตจะเปลี่ยนโน้มขาขึ้นขาลงตอนไหน รู้ว่าหุ้นของเราที่มีอยู่ดูวิธีการคล้ายๆกันเนี่ยก็จะบอกได้ว่าขาขึ้นขาลงเริ่มตรงไหนนะครับ และจะซื้อหุ้นต้นรอบอย่างไร และวิธีการที่เราจะมาดูคือว่านอกจากดูแนวโน้มของตลาดไปแล้วดูของหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมเป็นแล้วเนี่ยเราก็จะมีวิธีของการที่เราจะค้นหาหุ้นว่าจะใช้กลยุทธ์หรือเคล็ดลับอะไรในการที่จะค้นหาหุ้นที่ขึ้นในต้นรอบนะครับ วิธีการของเรามีมากกว่าหุ้นอีก เพราะว่าในภาพในการวิเคราะห์เนี่ยตอนนี้บางคนอาจจะสนใจตัวอื่นนอกจากหุ้นนะครับ ก็คือไปสนใจพวกทอง หรือบางคนไปสนใจพวกบิตคอยน์เนี่ยมันสามารถจะดูได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจะเป็นทองหรือจะเป็นตัวของบิตคอยน์ก็ตามนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยสามารถดูได้นะครับ หรือบางคนจะไปเล่นในพวก ดี อาร์ ก็สามารถจะใช้กราฟพวกนี้ดูได้เหมือนกันนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าเสี่ยงสูงกว่านั้นไปลงทุนในพวกฟิวเจอร์เลยก็สามารถจะใช้กราฟพวกนี้ดูได้เหมือนกันนะครับ วิธีการเนี่ยที่เราจะมาเรียนกันเนี่ยเราก็จะดูจาก การเรียนรู้ว่าแต่ละตัวละสัญญาณเนี่ยดูแสงซื้อขายอย่างไรจุดเด่นจุดอ่อนจุดแข็งคืออะไรนะครับและจะตั้งค่าอย่างไรให้เหมาะกับสถานการณ์ที่เราจะใช้งานรวมถึงการที่จะประยุกต์ใช้เครื่องมือต่างๆเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งการเรียนเนี่ยเราก็จะเป็นการเรียนออนไลน์ทั้งหมดนะครับโดยที่ว่าเราจะเรียนแบบมีการปูพื้นฐานกันก่อนในช่วงแรกๆนะครับสามวันแรกเนี่ยเราเรียนคืนเป็นการปูพื้นฐานก่อนและหลังจากนั้นในวันสุดท้ายเนี่ยเราจะเรียนเต็มวันกันเพื่อจะเอาทุกอย่างมาผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับแล้วเพิ่มเคล็ดลับในการดูจุดซื้อจุดขายการดูรับแนวต้านการดูเป้าการขึ้นการลงรวมไปถึงวิธีการคัดหุ้นเด่นในสถานการณ์ต่างๆว่าควรจะคัดยังไงถึงจะเหมาะกับรอบที่เราต้องการเล่นด้วยนะครับ หากท่านใดจะสนใจที่จะเรียนรู้กราฟเพิ่มเติมกับผมนะครับท่านสามารถติดต่อมาได้ที่ ThaiQuest นะครับ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หรือ ติดต่อมาทาง ไลน์ นะครับเป็น ไลน์ แอดนะครับ แอท ThaiQuest ได้นะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าเราจะเรียนกันแบบไหนอย่างไรนะครับและจะเริ่มต้นกันวันไหนและมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างอย่าลืมติดต่อมาทาง ThaiQuest นะครับ